มาแล้วสายด่วนอาจารย์เต้ยได้ก่อนใครรีบดูรีบจัดเชฟต้นแม่แจ็กกี้ลือลั่นสนั่นเมืองคนไทยบ้านของแท้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งก็เป็นสายด่วนอาจารย์เต้ยนะคะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนใครนะคะพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นไปจัดลอตเตอรี่กันเลยนะคะสำหรับสายด่วนอาจารย์เต้ยนะคะเราก็ไปดูแนวทางกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของเชฟต้นกันก่อนเลยนะคะเชฟต้นแม่แจ็คกี้นะคะ ชุดนี้ก็แม่แจ็คกี้นะคะสิบเจ็ด มกราคมนะคะซึ่งก็ให้วิ่งรูดที่หลักเจ็ดนะคะตัวรองหลักแปดนะคะแนวทางสองตัวก็คือ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดหกนะคะต่อด้วยตัวรองนะคะซึ่งก็มี แปดศูนย์ แปดสาม แปดสอง แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้านะคะต่อด้วยชุดสามตัว สองสี่เจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหก และก็ สองแปดเก้านะคะแนวทางแม่แจ็คกี้นะคะ เราก็ไปดูต่อกันอีกหนึ่งชุดกันเลยนะคะซึ่งก็เป็นแนวทางของเชฟต้นนะคะซึ่งก็ให้วิ่งบนที่หลักห้าวิ่งล่างหลักสี่นะคะ ชุดสองตัวก็มี ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าสี่ แล้วก็ห้าสองนะคะ ต่อด้วยวิ่งล่างหลักสี่ซึ่งก็มี สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ แล้วก็สี่เก้านะคะต่อด้วยชุดสามตัว เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าสี่ แล้วก็เก้าห้าสองนะคะก็แคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ไปต่อกันที่สายด่วนกันเลยนะคะซึ่งก็เป็นเลขที่รอคอยกันนะคะสายด่วนอาจารย์เต้ยสิบเจ็ดมกราคมก็ได้ให้ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะพรุ่งนี้เช้าก็รีบไปจัดลอตเตอรี่กันเลยนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะไปดูต่อกันที่แนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองนะคะซึ่งก็ได้ให้แนวทางสองตัวบนล่างสิบเจ็ดมกราคมนั่นก็คือ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด สี่เก้า ห้าเก้า และก็ เจ็ดเก้านะคะแนวทางลือลั่นสนั่นเมืองนะคะชอบก็จดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ไปต่อกันอีกหนึ่งชุดนะคะ ซึ่งก็เป็นชุดสุดท้ายนะคะ แนวทางของคนไทยบ้าง คนไทยบ้านนะคะ ชุดนี้ก็เป็นของแท้นะคะ สิบเจ็ด มกราคมก็ได้ให้แนวทาง สาม ตัวบน ห้าหกสอง และก็ สี่หกหนึ่ง นะคะ ต่อด้วยชุด สอง ตัวบนล่าง หกสอง หกหนึ่ง สี่หก หนึ่งเก้า และ เก้าสอง นะคะ แนวทางคนไทยบ้านนะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ร่ำรวย มีโชคมีลาภต้นปีในเดือนมกราคมในงวดแรกกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า